วันนี้เรามาอยู่กับ Dead by Daylight นะครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่น เนียคาสันนะ เล่นเอามันนะครับ บอกให้ก่อนว่าผมเล่นเอามัน อาจจะติดเล่นบ้างนะครับผม ไปเลย ดาดา เขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ อย่าไปหยอง อย่าไปกลัวครับ ผีเผลอ เฮ้ย เห็นอะไรแบบวะ เฮ้ย มาวะ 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 มาเดมาเดมาเด ขอตึงๆ ฮึบ ไปแล้ว มาดิครับ มาดิครับพี่บ้าว พี่บ้าว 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 ขอเครื่องหนึ่งเพื่อน พี่บ้าว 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 เฮ้ย รู้จักพี่บ่าวแล้ว เฮ้ย มา มันมา มันมา เฮ้ย พี่บ่าวโมโหแล้ว เฮ้ย โมโหแล้วอ่ะ มาดีสองเครื่องครับ สองเครื่องแบบไม่วิ่งหนีเฉยนะ ไม่ได้ทำอะไร ดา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  อุ้ยกระตุกกระตุก โหเพื่อน แป๊บหนึ่งเพื่อน เดี๋ยวไปช่วย ขอปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อนครับผม พี่บ่าวไม่เห็นผมเหรอ มาครับ เราจะไปช่วยเพื่อนกันครับผม เฮ้ย โกรธ มาดิครับ มาดิครับ เล่นแบบมีสติ โหเพื่อนไม่มีใครช่วยเลยเหรอวะ โอ้ยมาช่วยแล้วสวยสวยสวย สวยงาม วู้พี่บ่าว พี่บ่าวพี่บ่าววัว พี่บ่าวอยู่ไหน ไปแล้วป่ะพี่บ่าวไปแล้ว เฮ้ยพี่บ่าวเห็นผมพี่บ่าวเห็นผม ไม่เน้นปั่นนะ ไปแล้วไปแล้ว ขอแต้มหน่อยละกัน พี่บอยนะ ปั่นเถอะปั่นเถอะ อยู่ไหนวะเนี่ย ลงทิศหมดแล้วเนี่ย เครื่องเดียวเครื่องเดียว ปั่นยาวไปดิ ปั่นยาวไป ขอปั่นก่อนนะครับผมจังหวะนี้ เอ้ยเอ้ย เรียกแขกมาแล้ว ผมเรียกแขกมาแล้ว ไปโกรธว่ะ ฮึบฮึบฮึบ ว้าย เฮ้ยว้าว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  มา ปั่นต่อครับปั่นต่อ ปั่นเครื่องเดิมไปดิจังหวะนี้ มา คาราบาว คาราบาวคาราบาว ผมเรียกพี่บ่าวเขาเป็น skin วัวนะเลยเรียกพี่บ่าว <laughs> จะเสร็จแล้วเพื่อนอีกนิดเดียว พาแขกมาปะน่ะ พาแขกมาทำไม ปั่นต่อไม่รอเลยนะ ปั่นต่อไม่รอเลยนะ เรียบร้อย ตัวอยู่นี่ เดี๋ยวพี่บ่าวจะพิโรธมาหาเรา ประตูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ปะวะ โหตรงนี้จะหลบพี่บ่าวยังไงเนี่ย หาก่อนนะคิดก่อนว่าจะพี่บ่าวมาจะหลบยังไง เฮ้ยโกรธแล้ว ต้องไปช่วยเพื่อน เฮ้ยขอแต้มหน่อยแป๊บนึง ขอแต้มหน่อยขอแต้มหน่อยแต้มน้อยมาก แต้มน้อยจริงๆ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน เราจะไม่ทิ้งนาย รอก่อนรอก่อน ยังไงก็ออกได้เพื่อน เดี๋ยวผมแทงเลยมาเดี๋ยวผมแทงเลยบอกเลยจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย มาดิมาดิ จริงดิ ก็มาดิมาดิ มาดิ อุ้มดิอุ้มดิ โอเคเพื่อนเดี๋ยวไป โอเคโอเค โอเค สวยงามสวยงาม สวยงาม เอาว่ะมาดิอุ้มดิ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เพิ่งโดนเฟสแรกนะ ชิวๆไป หิวกันเพื่อนหิวกัน มาดิ มาดูว่าภารกิจนี้จะรอดไหม เพื่อนปล่อยเราตายก็โกรธนะเพื่อน หิวกันหิวกัน หิวกันสิเพื่อนรัก <laughs> เฮ้ยวิ่งดิ สวย สวยครับ เร็วดิเพื่อนเดี๋ยวเป็ดไปนี่แล้ว เพื่อน โอ้โห ตายฟรีเดี๋ยวครับเป็นต้องรอด มั่นใจมั่นใจมั่นใจ มั่นใจมั่นใจ มั่นใจ โอ้ไม่มีโบโล ชิบหายแล้ว เฮ้ยมาดิมาดิ เฮ้ยเปิดดิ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  แล้วก็จุกไปเลย ไปครับ ไปครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า